ถึง2 ปี
และพิเศษภายในงานค่ะ ยังมีรถบ้านให้ได้รับชมด้วยกับตัวนี้ค่ะ Short Wheelbase ขับ
เอาเซ็ตท็อป
4 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันว่ามีความพิเศษยังไงไปด้านในกันเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ ลูกค้าหรือว่าทางพี่อาร์ตต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตด้วยเพราะว่าคันนี้ได้จัดเต็มมากๆเลย แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ในตัว Short Wheelbase นั่นเองเดี๋ยวเรามาขออนุญาตเดินขึ้นไปข้างบนนิดนึงค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้เราแจกกันง่ายๆครับแค่ในตัวท่านมีของอะไรเนี่ย
นี่ นี่ค่ะ
ผมจะให้เล่นเกมและจับแจก
โอ้ จะบอกได้ว่าข้างในกว้างมากทุกคน ข้างในกว้างจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญเลย มันจะมีอาจจะมีเก็บภาพ insert ไว้ให้แล้วนะ เพราะว่าตรงนี้สามารถเลื่อนดันออกไปได้ค่ะ นี่ข้างในนั่งได้นุ่มด้วยแล้วพี่เขาทำออกมาดีเหมือนกันเลย เฮ้ยมันนอนได้ นอนได้กว้างได้ยาวด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ตรงด้านนี้พี่เขาเปิดออกมาแบบนี้เลยทุกคน นี่ค่ะ โอ้ถือว่าโอเคมากเลยนะนี่ แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตพี่อาร์ตไปเก็บคลิปเต็มๆกันด้วยกับรถบ้านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำจากที่ไหน เดี๋ยวเราค่อยบอกทุกคนอีกครั้งหนึ่งฝากติดตามคลิปนี้กันด้วยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยเป็นชื่อร้านนะคะเป็นคิงคาสปาชื่อว่า